เฮ้ยอุ้ยพี่อันยืนนิ่งเลย ไหนน้ำมาแล้วกินน้ำก่อนไหม
กินน้ำก่อนครับ
นี่
น้องเจ้าซันได้สองปีแล้วนะทุกคนสามารถกินแก้วน้ำแบบนี้ได้แล้ว
ใช่ เออ ไหนตามหาพี่ปันกับพี่อัน เฮ้ เฮ้ มองไม่เห็นพี่ปันเหรอ เฮ้
น้องเห็นฉันแล้ว
วิ่ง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  ไหนจับให้ได้สักคนเร็วจับให้ได้สักคน เฮ้ นี่แปะพี่อันได้แล้ว โดนพี่อันโดนแปะแล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องเจ้าซันจะพาพวกพี่ๆวิ่งเล่นวิ่งไล่จับผีกันนะคะทุกคน อะไรนะครับลูก
หิวน้ำ
อ๋อเดี๋ยวน้องวิ่งไล่จับผีกับพี่ปันกับพี่อันก่อนเลยเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้กินนะครับ โอเค
ไหนพี่ปันลงมา
กลัวน้องนับเป็นผีแล้วเหรออันวิ่งหนีเร็ว ไปเร็วอันน้องกำลังนั่งอยู่
อุ้ย ไปเร็ว ไปกิน ไปกินพี่ปันกับพี่อันไปเร็วไป ไปเลย ไปกินพี่ปันกับพี่อันแฮ่แฮ่ด้วย เป็นผีซอมบี้
ไปแล้ว
อย่าวิ่งเร็วนักสิน้องตามไม่ทัน เอ
Where are you อยู่ไหนนะ
เฮ้ยอุ้ยพี่อันยืนนิ่งเลย ไหนน้ำมาแล้วกินน้ำก่อนไหม
กินน้ำก่อนครับ
นี่
น้องเจ้าซันได้สองปีแล้วนะทุกคนสามารถกินแก้วน้ำแบบนี้ได้แล้ว
ใช่ เออ ไหนตามหาพี่ปันกับพี่อัน เฮ้ เฮ้ มองไม่เห็นพี่ปันเหรอ เฮ้
น้องเห็นฉันแล้ว
วิ่ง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  ไหนจับให้ได้สักคนเร็วจับให้ได้สักคน เฮ้ นี่แปะพี่อันได้แล้ว โดนพี่อันโดนแปะแล้วเมื่อกี้ ไหนกินพี่ปันด้วย
โอ้ยร้อน
เฮ้ย พี่ปันล้มแล้ว เอ๊ะไปกินพี่ปันเลย กินพี่ปัน กินพี่ปัน
ไม่นะไม่นะไม่นะ กลัว
อ้าว
โอ้ยโดนกัด
ฮะ ไม่นะ พี่ปัน ฟื้นขึ้นมา
ปันต้องกลายเป็นซอมบี้แน่เลย
พี่พี่ปันจะเป็นซอมบี้แล้วแน่ๆเลยอะ อุ้ย
เฮ้ย
ไหน <laughs> เป็นอะไรอะ
พี่ปันจะต้องกลายเป็นซอมบี้แน่เลยทีนี้ฮ่า
ฮะ
ฮ่า
อ้าว ซอมบี้กลัวซอมบี้ด้วยกันเอง แฮ่ ระวังซอมบี้อีกตัวพุ่งมากัดนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอา ทุกคนคะ วันนี้ก็ได้เวลากินข้าวของน้องเจ้าซันอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เออวันนี้เราขอตัวลาแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของน้องเจ้าซันด้วยนะคะ บ๊ายบาย